โอ้ย แมวเหมียว มาลูก ตื่นมาก็อ้อนงอแงเลยเหรอ ลูกงอแงกินข้าวแล้ว หิวแล้วเหรอ เดี๋ยวปู่หาเม็ดไว้ให้นะ หาเม็ดให้ไว้เมื่อวาน เมื่อคืนนี้หมดเกลี้ยงเลย โอ้ย กินเก่ง พอหิวก็หิว กินเก่ง <laughs> กินฮะ มาใส่ให้ใหม่ลูก ใส่ใหม่เนอะ เอาอาหารใส่ให้ใหม่ลูก กินใหม่เนาะ กินใหม่ กินใหม่ กินอีก กินอีก ตื่นมาก็แงแงหิวกันแล้ว หิวกันแล้ว กุบกับ กุบกับ กิน โอ้โห กินกันใหญ่เลย กินกันกุบกับกุบกับข้างนอกเหรอ นอกไม่ได้กินเลย บนนี้อีกก็มี บนนี้ก็มี บนนี้ก็มี บนนี้ก็มีอยู่ มาทางนี้อีก ทางนี้อีก ทางนี้อีกครับ ทางนี้อีกนะ กินกันกุบกับกุบกับ มาเลยมา กินเลย มื้อละหนึ่งกระบอก <laughs> มื้อละหนึ่งกระบอก เมื่อคืนให้ไว้หนึ่งตอน 2 ทุ่ม ตื่นเช้ามาหมดเกลี้ยง ให้ไว้หิวกลางคืน กลางวันนอนกัน กลางคืนหิวข้าว ได้อาหารกินแล้วก็เงียบแล้ว ทางนี้ก็มีไม่กินลูก นี่ไป จะไปข้างนอกแล้ว จะไปข้างนอก กินแล้วเหรอ <laughs> กินกันแล้ว กินกันแล้ว ที่เรามาเดินเล่นได้เนาะ ปู่ได้ทำภารกิจของปู่เนอะ ครับ ก็เช้าๆ มีไว้เป็นประมาณนี้แหละนะ อ้อนเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวตั้งแต่เช้าแล้วครับ นี่ก็ขอถ่ายภาพให้น้องเหมียวอ้อนตอนเช้าๆ ให้ดูเนาะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับดูรับชมคลิปของหลวงปู่ครับ แต่คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวได้ทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะไปบิณฑบาตต่อ ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง จ้า